สั้น FC เรื่อง เมื่อฉันแอบแม่มีแฟนไปดูกันเลย อุ้ยตอนนี้เนี่ยทำกับข้าวเสร็จแล้วเมื่อไหร่ลูกจะมากินเนี่ย ไปตามมันสักหน่อย จะนอนกินบ้านกินเมืองเลยหรือไงเนี่ย เฮ้ย นี่ยายแตงโมเอ้ยแม่ มาได้ไงเนี่ย โห เล่นนอนเล่นโทรศัพท์อีกแล้วแม่บอกว่าอย่านอนเล่นโทรศัพท์มันเสียสายตาเข้าใจไหม ถ้าแม่ไม่ให้หนูนอนดูงั้นหนูนั่งดูก็ได้นะคะแม่ ยังจะมากวนอีกไปกินข้าวเลยนะ หนูยังไม่หิวแม่หนูยังเพิ่งตื่น โอเคโอเค หนูเพิ่งตื่นเองแม่ หนูยังไม่หิวโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเก็บกับข้าวไว้ให้แกกินแล้วกันมากินด้วย โอเคค่ะ เฮ้ย จะนอนกินบ้านกินเมืองเลยหรือไงเนี่ยฮะ รำคาญจริงๆเลยกินดีกว่า เขินจังเลยอ่ะ ทักหาแฟนดีกว่า ฮัลโหลตัวเอง เดี๋ยวนะใครทักมาเนี่ยเอาแฟนทักมาแล้ว ตอบกลับ ว่าไงครับผม
ตัวเองเขาขอโทรไปหาตัวเองได้ไหมจุดส่งข้อความ
อะไรเนี่ยเขาขอโทรไปหาตัวเองได้ไหม ได้สิ
อุ้ยแฟนบอกว่าได้งั้นโทรเลยแล้วกันฮัลโหลตัวเอง
ว่าไงครับตัวเอง
คิดถึงอ่ะอยากไปหาจังเลยอ่ะ
ตัวเองเสียงเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมล่ะเสียงก็เป็นคนปะเสียงเหมือนทอนแหละตัวเองเคยคิดถึงตัวเองมากเลยนะ
ครับเขาคิดถึงเหมือนกันนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว
เขารักตัวเองที่สุดในโลกเลยนะเขาว่ารักตัวเองมาก
โอเคครับคุณก็รักตัวเองเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
จริงสิ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วดูนาฬิกาสิ นาฬิกาทิพย์ฮะ ตอนนี้ ตอนเย็นแล้วเหรอเนี่ย3 โมงแล้ว เอ้าทำไมยายแตงโมมันยังไม่มากินข้าวอีกเนี่ย ไปดูสิมันทำอะไรอยู่ ฉันเผลอหลับไปแป๊บเดียวเองนะ ฉันหลับไปตั้งแต่ตอนเที่ยงดูดิแอบดูดีกว่านั่นไงนอนคุยกับใครอยู่นั่นน่ะ
ตัวเอง
ว่าไงครับ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันดีอ่ะ เดี๋ยวเขาอ่ะบอกแม่นะ เดี๋ยวเขาจะโกหกแม่ว่าเขาไปติวกับเพื่อน เขาไปทำการบ้านกับเพื่อนน่ะ
คุยกับแฟนเหรอ หาไม้ก่อน หาไม้ หาไม้
ยายแตงโม
แกคุยกับใครน่ะ
เฮ้ย แม่มาได้ไงเนี่ย แกคุยกับใคร
บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ หนูเปล่านะแม่ หนูไม่ได้คุยกับใคร
ไม่ต้องเลย มานี่ มานี่เลย มานี่ ทำไมอะแม่ หืม แกน่ะตัวดีเลย มานี่
อะไรของแม่ อะไรของแม่เนี่ย
แกมีแฟนใช่ไหมบอกมา ใช่ไง ก็หนูโตแล้ว โตอะไรล่ะ อยู่ ป.5 ยังไม่ได้อยู่มหาลัย ม. อยู่ ม.อะไรกันเลย
อะไรอะแม่ ก็หนูมีแฟนได้ปะ ก็ตอนนี้มันก็ปิดเทอมแล้วอะ มันก็แบบต้องมีแฟนหน่อย เดี๋ยวปีหน้าก็หนูก็ ป.6 แล้วอะ หืม ยังจะมาเถียงอีก
นี่แน่ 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 ฉันตีแกเลยนะ
ยังมาเถียงฉันอีก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นี่แน่
แม่ขอโทษค่ะ หนูจะไม่มีแฟนแล้ว
นี่แน่ นี่แน่
ไม่จับใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่